สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก วันนี้เราจะมา update Windows กันนะครับ คือ Windows สิบเอ็ด ของเราเป็นตัวที่มันมีลิขสิทธิ์ เพราะมันติดมากับโน้ตบุ๊กที่ซื้อใหม่นะ แล้ว Windows เขาก็มาอัพทุกวันเลยนะ ของผมนี่ก็อัพทุกวันเลยนะ มีบางทีก็เว้นวันสองวัน เว้นสองสามวัน บางทีก็มาอัพอีกแล้ว แล้วมันอัพแล้วมันไม่ใช่ว่ามันดีขึ้นนะ ยิ่งอัพยิ่งแย่เลยนะ แย่ไง อย่างเราอัดคลิปแรกๆนะ ก็ประมาณสิบกว่านาทีนะ ใช้เวลาสิบกว่านาทีนะ คลิปที่มันยาวประมาณยี่สิบนาทีอะ ใช้เวลาสิบกว่านาทีก็เสร็จแล้ว หลังๆนี่นะ ครึ่งชั่วโมง แล้วมันอัพไปอัพมาล่าสุดนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งกว่าจะเสร็จ ไม่รู้มันอัพไปทำไม แล้วพอมีล่าสุดนี้นะ มันอัพเสร็จแล้วมันลงโปรแกรมอะไรตัวหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะ แล้วมันก็ค้างอยู่ เสร็จแล้วก็พอผมเข้าเน็ต พอผมเข้าเน็ตปุ๊บนี่มัน restart เครื่องให้ผมทันทีเลยรอบที่หนึ่ง พอ restart เสร็จปุ๊บทีนี้รอบที่สองเข้าใช้งานเน็ตอินเทอร์เน็ตได้ปกติแล้ว เนี่ยคือการอัปเดตของเขา แล้วผมก็เลยไปลบประวัติที่เขาอัปเดตตัวล่าสุดเลยนะ ล่าล่าสุดที่เขาอัปเดตมา ผมไปลบสองสามตัว หรือสี่ห้าตัวก็ไม่รู้ พอลบแล้วมันเกิดปัญหา ปัญหาคือว่าเขาไอ้ไอ้ตัวตัวที่มันแฮงก์แล้วก็ต้อง restart ตัวนั้นหายไปเลย ไม่มีแล้ว แต่มันมีเกิดปัญหาใหม่คือว่า มันขึ้นตรงจออ่ะ บอกว่า runtime blocker อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ error ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการใช้ memory ที่มันเกิน เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันถึงฟ้องตัวนี้ขึ้นมา แต่เนี่ยผมฟ้องตลอดเลย พอเข้าเครื่องปุ๊บมันก็ฟ้อง เข้าเครื่องปุ๊บมันก็ฟ้อง ขึ้นบ่อยนะ เปิดเครื่องปุ๊บขึ้นแล้ว สองสาม ครั้ง แล้วพอใช้งานใช้งานไปมันก็ขึ้นมา เปิดภาพเปิดอะไรก็ขึ้น ต้องคอยลบวันนึงตั้งหลายสิบเที่ยวเลยนะ ลองไปดูนะ ผมมี อ่า ถ่ายไว้อยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็มีอาการเข้า Setting ไม่ได้ เข้า System ไม่ได้ เราก็จะกลับไป Restore คือ Reset กลับไปที่ ตั้งค่าโรงงานใหม่ไม่ได้ นะ ลองดูนะ ผมไปที่ อ่า Start แล้วก็ไปที่ Setting เนี่ยมันขึ้นหน้านี้นะ พอขึ้นหน้านี้ปิดปุ๊บเนี่ยมันหายเลย นี่ไง ไม่ได้ เข้า System ไม่ได้ ก็เลยไป Reset กลับ ไปตัวเดิมมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธี นะครับ การทำ Booster ยู เอส บี ของ Windows สิบเอ็ด นะ ผมได้ทิ้ง ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิปนี้แหละ ให้ไปดาวน์โหลดได้เลย ก็ ข้างล่างนะ ใต้คลิปเห็นไหมเนี่ย มอ ให้คลิกไปที่มอปุ๊บ แล้วก็ ข้างล่างผมจะมีเขียนว่าคลิกดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด ยู เอส บี Booter นะ ก็คลิกข้างล่างนี้ได้เลยนะ พอคลิกเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมา ไอตัวบนนี้ดาวน์โหลด Windows สิบเอ็ด ตัวติดตั้งนะ ก็ไม่เอานะ ตัวนี้ไม่เอา เอาตัวล่างนะ ตัวล่างนี่คือ Create Windows สิบเอ็ด Installation Media นะ เราก็คลิกตรงนี้เลยนะ ดาวน์โหลด อ๋อ มันดาวน์โหลดให้แล้ว นี่ มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็ ไปเปิดไฟล์นั้นขึ้นมานะ แล้วก็ติดตั้งเลยนะ นี่ไง มันกำลังติดตั้งแล้ว อันนี้เราปิดให้หมดเลย เนี่ย มันกำลังติดตั้ง คือกำลังจะ ทำเอาเอา Windows สิบเอ็ด ใส่ใน ยู เอส บี เราอะเนี่ย ตอนเนี้ย โอเค แล้วก็ accept ตรงนี้ไปนะ ยอมรับ อ่านี่เขาบอกว่า เป็นภาษาอังกฤษอเมริกานะ แล้วก็ Edit Edition ก็จะเป็น Windows สิบเอ็ด ให้กด Next ไปนะ ตรงนี้เขาจะให้เราสร้าง ไอ เอส โอ ไฟล์ก็ได้ จะให้เราสร้าง ยู เอส บี Flash Drive ก็ได้ ก็อยู่ตรงนี้โอเคแล้วนะ แต่ถ้าใครจะสร้างเป็น ไอ เอส โอ ไฟล์ก็ได้นะ และสามารถติดตั้ง Windows ได้เหมือนกันนะ เอาก็ Next ไปเลย นี่ไง ตรงนี้ยังไม่มี ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ เราก็ต้องเสียบแผ่น ยู เอส บี เข้า เอ้ย เสียบตัว ยู เอส บี เข้าไปนะ กด พอเสียบเสร็จแล้วกด refresh drive list เพื่อให้ที่เราเสียบเมื่อกี้มันขึ้นมา ก็คือเอาตัวล่างนะ เพราะตัวบนนี้ไม่ใช่ เอาลองดูนะ ผมถอดออกทั้งหมดเลยนะ ผมถอดออกทั้งหมดเลย แล้วก็ refresh ดูนะ เนี่ย เขาบอกว่า we can cannot we cannot find a ยู เอส บี flash drive แล้วก็เสียบเข้าไป เสียบ flash drive แล้วก็ refresh นี่ไง ขึ้นมาแล้ว ตัวนี้แหละ ต่ำสุดต้อง แปด กิก นะ แต่เราใส่ไป สามสิบสอง กิก โอเค next ไปเลย ตอนนี้ก็ process ให้เราอยู่ นะ แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะ อ่ะ ตอนนี้ progress เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้ว ทีนี้ก็ verify ดาวน์โหลดให้เรานะ ก็ progress ไปเรื่อยๆเหมือนกัน ก็ ตัวนี้นานหน่อยนะ รอต้องรอมัน สองเปอร์เซ็นต์ ละ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ โอเค Your U S B flash drive is ready เรียบร้อยแล้วก็กด finish ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะ แฟลชไดรฟ์ของเรานี่ไง ดับเบิลคลิกเข้าไปดู นี่ไง เสร็จแล้ว เราพร้อมที่จะกด Set up ตรงนี้ได้เลยนะ คือจริงๆ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้เราเอาไปทำที่ BIOS ก็ได้นะ ก็คือถ้า เอช พี นี่ให้กด เอฟ เก้า กด เอฟ เก้า มันจะบูตเข้า BIOS แล้วก็แฟลชไดรฟ์เราเสียบอยู่ที่คอมนะ มันก็จะ จะให้เราทำตามขั้นตอนนั้นเลยนะ เราจะ อ่า มันจะให้ repair หรือติดตั้งก็แล้วแต่เรานะ แต่ว่าเราสามารถทำที่หน้า Windows ปกตินี้ได้เลยนะ อ่ะผมลองทำให้ดูนะ กด Set up ได้เลย นี่ไง พอกด Set up ปุ๊บมันเข้าไปเลย ติดตั้งให้เราเลยนะทีเนี้ย อ่ะผมปิดหน้านี้ไปก่อน นี่ไง นี่ไง มัน prepare ไปเรื่อยๆเลยนะ นี่ไง มีขั้นตอนให้เราทำแล้วนะ ก็คือติดตั้ง Windows สิบเอ็ด ตรงนี้ให้เลือก นี่ไง ให้เลือกตรงนี้นะ Change How Set up Download Update นะ นี่ไง แล้วก็ Download Update Driver นะแล้วก็กด Next ไปได้เลยนะ เขาก็กำลัง Check for Update ให้เราอยู่นะ เราก็รอไปเรื่อยๆนี่ไงเขาก็ขึ้นมาแล้ว เขาบอกว่า we will getting a few things ready เขาบอกเดี๋ยวอีกรออีกหน่อยนะ เขาบอกรออีกนิดนึงก็จะเสร็จ นี่ไง เขากำลังเช็ค your พี ซี กำลังตรวจสอบ พี ซี ของเราอยู่ตอนนี้นะ นี่ไง แล้วเราก็กด accept ตัวนี้นะ กดไปเลย เขาบอก make sure you are ready to install เขาบอกคุณต้องมั่นใจว่าคุณพร้อมที่จะติดตั้งนะ ทีนี้ก็ getting update เขาก็กำลังอัปเดตให้เราอยู่นะ แต่เขาก็เช็คก่อนนะ check for update ตอนนี้เช็คอยู่อย่างเดียวนะ เช็คนี้ก็นานอยู่พอสมควรเลยนะ พอเช็คเสร็จแล้วก็เขาถึงจะติดตั้งอัปเดตให้เรา แล้วก็รอมันไปเรื่อยๆนะ นานนะนานนานทีนี้เขาก็บอกว่าให้มั่นใจว่าคุณพร้อมที่จะติดตั้งแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วเราก็รอมัน please wait ให้รอนะหลังจากที่เขาเช็คแล้วนะเขาก็ขึ้นมาให้เราดูว่าเขาบอกว่าเราพร้อมที่จะติดตั้งแล้วใช่ไหมเราก็พร้อมก็รอมันมันก็รอเรานะครับรอไปเรื่อยๆโอเคเขาว่า make sure your พี ซี has enough space เขาบอกว่ามันทำให้มั่นใจว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณมีพื้นที่พอที่จะติดตั้ง ตอนนี้เขาก็กำลังเช็คฮาร์ดดิสก์ให้เราอยู่ว่าพอไหม ถ้าพอเขาก็จะขึ้นหน้าให้เราทำตามขั้นตอนต่อไปนะ แต่ถ้าไม่พอเขาก็จะแจ้งให้เราทราบว่าติดตั้งไม่ได้นะ เราก็ต้องรอมันอีกนิดนึงนะโอเค เขาบอกพร้อมที่จะติดตั้งแล้ว ทีนี้เราก็จะลองอ่านนู่นอ่านนี่ดูนะว่าเขาบอกว่าอะไรบ้างนะ อ่า เขาบอกว่า อ่า แบตเตอรี่ให้ดูแบตเตอรี่ด้วยนะ เพราะว่าเวลาติดตั้งเขาบอกแบตเตอรี่ก็ต้องเพียงพอนะ แล้วก็เขาก็จะติดตั้ง Windows สิบเอ็ด ให้เราแล้วล่ะ Single Language ภาษาเดียว นะ เสร็จก็เราก็อ่านไป เสร็จแล้วเราก็จะกดติดตั้งข้างล่างนะ install นะ อันนี้ก็คือเช็คดูก่อน อ่ะทีนี้กด install ได้เลยนะ installing Windows สิบเอ็ด กำลังติดตั้งให้เราแล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ complete เนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ตรงตรง ตรงข้างล่างเนี่ยที่มัน วนๆอยู่นั่นแหละ อ่า สี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว นะแล้วก็รอมัน อันนี้คือ Windows ที่อัปเดตเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ทุกอย่างโปรแกรมทั้งหมดยังอยู่ครบนะ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเลย เพราะเราใช้อัปเดต แต่ถ้าถ้าใครใช้ติดตั้งใหม่นะ ทุกโปรแกรมจะหายหมด เราจะต้องเริ่มต้นหนึ่งใหม่ในการติดตั้งโปรแกรมทั้งหมดเข้าไปใหม่นะ เพราะฉะนั้นใช้อัปเดตดีที่สุดแล้วนะ หลังจากอัปเดตเสร็จแล้วเราก็ไปลบที่ Disk Clean Up ที่เขา โละทิ้ง แต่มีไม่เยอะนะ เขาโละแค่นิดเดียวไม่เยอะ นะครับ นี่ไง ผมจะรอเวลาให้ดู สักช่วงหนึ่งก็ได้ว่ามันจะขึ้นมาไหม เพราะปกติไอ้บล็อกแดงๆตัว Run Runtime Broker มันเป็นตัว Error ของการใช้ Memory ที่เกินอ่ะ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆ วันวันหนึ่งผมต้องนั่งปิดมันทิ้งเป็นหลายสิบครั้งนะ นี่ไม่เป็นไรมะนานแล้วนะ ผมก็ หนึ่งนาทีกว่าแล้ว ปกติหนึ่งนาทีกว่า แล้วเวลาเปิดภาพเปิดอะไรก็ไม่ค่อยได้นะ มันก็จะขึ้นมา ดูภาพดูอะไรต่างๆ มันจะขึ้นมาทุกครั้งเลย เข้าเน็ตก็ขึ้น แล้วตอนนี้ Windows ของเราก็ยังเป็น Windows ที่มีลิขสิทธิ์เหมือนเดิมนะ เพราะเราไม่ได้ลบทิ้งไง เราใช้อัปเดต นะ แต่ถ้าใครลงใหม่นะ ลง Windows ใหม่ ผมก็ไม่มั่นใจว่าตัวลิขสิทธิ์ยังอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าไม่อยู่นะ จะต้องไปที่ร้านที่เราซื้อก็ เจ ไอ บี อ่ะ ที่เซีย ให้เขาลงใหม่ ลิขสิทธิ์ก็ยังอยู่นะ แล้วก็ สามร้อย ต้องเสียตังค์ สามร้อย นะ เขาไม่บริการฟรีนะ แล้วปัญหาต่างๆก็หายหมดแล้ว เวลาเราอัดคลิปนะ ผมทำแล้ว ยี่สิบ นาที อัดคลิปยาว ยี่สิบ นาที ใช้เวลา ห้า นาทีก็เสร็จแล้ว เร็วมากเลย ไม่เหมือนแต่ก่อน โอ้โห โอ้โหไม่ไหว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงแรกนี้ผมจะปล่อยให้มันอัปเดตสักครั้งสองครั้งแล้วผมจะล็อกเลยนะ วิธีล็อกลองไปดูที่เน็ตมีคนทำคลิปไว้นะ อ่า ประมาณสองขั้นตอนอ่ะ ก็คือไปไปปิด Windows Update ที่ Administrator จุดหนึ่ง ใน จี พี Edit อ่ะ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือไปที่ Service แล้วก็ปิด Windows Update ตรงนั้นเหมือนกัน สองจุด บล็อกอยู่แล้ว เพราะผมเคยทำให้เพื่อนก็ อยู่นะ มันจะไม่ตามมาอัปเดตแล้ว แล้ววันไหนเราอยากจะอัปเดตเราก็เปิดให้มันอัปเดตสัก สักครั้งสองครั้งก็ได้ นะครับ เครื่องนี้ ทีแรกผมก็ไม่ได้ปิดนะ ไม่เคยปิดเลยตัวอัปเดตอ่ะ ปล่อยให้มันอัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนพังนี่แหละ นะ ต่อไปก็อย่างที่บอกต้องต้องปิดอัปเดตแล้วล่ะ ไม่ไหว คืออัปเดตแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นนะ มีแต่พังพังกับพัง ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ซี ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า ที ดี เอส ของน้ำได้ สี่ พี พี เอ็ม
ผลการตรวจเช็คน้ำ อาร์ โอ จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีตะกัน ค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม จึงเป็นเครื่องกรอง อาร์ โอ คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนเซลล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ยี่สิบห้า เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง พี พี สิบ นิ้วทั้งหมด สี่ อัน แถมที่เปิดกระบอก สิบ นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง ห้า เครื่องสุดท้าย ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา สอง ปีหรือมากกว่าเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ